บัดนี้ นะ จังว่าผู้ข้านี้ว่าจากโน้มน้อมนิ้วคุณเนียงพระไตรรัตน์ขจัดเสนามารให้ผ่านไขโตขาเทศนาวันนี้คุณพระไตรกังเดียมเจียมดังชัดชเวตกลางบางเบียงเสียงไพ จังหวัดไตรรัตน์แก้วผู้ลำคามหาคุณอภิวัตตุนกะเพื่องกะบุญยำบุญนะยามเมื่อใจมองกุนสีมัวเมาเอาแล้วอัง ยกพุทธรัตนังธรรมรัตนังและสังฆรัตนังขึ้นใส่หัวเกียรติเก่าความเศร้ากะสวงหาย ถือว่าดีสัวลายบ่มายองยองยีต้อยปีมวนมันกะมึนคือกองลานบ่มาผ่านมาปอมาโซมาซองบ่มาเยี่ยมมามองบ่มา สิ่งใดแล้วพระคุณแก้วเพิ่นรักษา พุทธคนโลกลาผู้หานอสุมเสียงผู้แสวงหาธรรมโมกยานคนมุม หลีกจากตมของเปื่อนกิเลสสาฟาหอลาปวงมานเสียกปอสลัดโลกออกได้ ตัดแล้วสีพระองค์ อภิวานบอกจงสิโบบงตึงโต พระกุโก สันโต เคยคำนำกากอยมาสู่คำแสดงธรรมบ้านเดือนเดียวพระโกนานาแก้วคุณตือตอนนานั้น นะกัสสโปวานันน้ำเต้าให้เพียงปองขอให้ลิงแลมองลายลิงแลมองบาดปาดเปียเสลมผักโคดมหัวงองให้ไหมปองพลปานอาลิยาสีอานก็คือน้องผู้ลาให้มากังเหลี่ยมงามนะพุทธนักนามก็เจ้าเมียทลาเนียพ่อกวีต้องเปียดปุยดก่อนปันปอลให้มาสอนมาอยู่มาสู้มาเหลี่ยมให้มาเตียบมาเทียมยาสุภาปองทางวางขาบอนผง องค์ยินตาทีลาไทยเจ้าใหญ่เวหน บนสักขาเมืองเมียนแท่นดองถึงฟ้าผู้ลายตาลายหน้าให้ลงมาหุ่มหัวบันดลจิตสิทธิชัยนักเทศเสียงปากกาเสริมต่อยวาดพญา เมื่อนี้เสียที่ชัย ลา มาออกเออเออเอยเผยสำนวนว่ากี่ก้าวพาตีตานคุณอาจารย์คุณนอกกะคุณครูคุณปาดอย่าได้ขาลาดห่วงวางขาปล่อยไหล นะขอให้ผู้ข้าได้เทศมวลสมควรล้วนแต่ดีดีดีละแต่ดีดีดีมนละคอยยามมองสองพระครูสองขาพระบิดาแม่พ่อเชิญมาเยี่ยมมาแลบันดลให้ลูกเต่าคำเว้าให้เกียงหาน อุปชานักปาทานกะวันท่านนวลอา เสื่อมปัญญาเสื่องเศร้ายาสะอึงนักอึงให้คนเฮียตึง ตกตะลึงลงห้องทรง ว่าปะโตปะโตมาเทศเดียวกันดอมาเทศคักเอากันดอยคนยองกาวเสือนนะเดินในถึงกับห้องของทำอย่างกามเกิงขอให้สุขเลิงเลิงตั้งแต่ต้นจนเทียนแล้วโอ้ยขันแมงเปียวอย่าได้เจอ แล้วละเด้อนะพระคุณเอ้ย นอ